ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของงานแต่งงานคู่บ่าวสาวคู่หนึ่ง อยู่ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับคุณผู้ชม ไม่เหมือนใครครับ แฝงไปด้วยความน่ารักดูเผินๆเมื่อกี้นี้ไม่เห็นความผิดปกติแต่นี่ครับ ที่เห็นเป็นเงาะป่าอยู่นี้คือเจ้าบ่าวนะครับคุณผู้ชม เจ้าบ่าวแต่งตัวเป็นเงาะป่า แห่ขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาว เจ้าสาวที่แต่งตัวเป็นนางรจนา เจ้าบ่าวบอกกับนักข่าวว่าที่ต้องแต่งเป็นเจ้าเงาะเพราะว่าตนเองเนี่ยชื่นชอบวรรณคดีไทยมาก ตั้งใจอยากจะให้แขกที่มาในงานได้มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้ม เพราะที่ผ่านมาสถานการณ์หลายอย่างทำให้คนไทยเครียดนะครับ ส่วนเจ้าสาวชื่อว่านางสาวอัญชนากันทจันทร์รู้สึกยินดีที่เจ้าบ่าวมีความสุข แล้วก็ยังสร้างความสุขให้กับคนที่มาร่วมงานด้วย แม้จะกังวลว่าการจัดงานที่ดูอาจจะไม่เป็นทางการแบบนี้แตกต่างกับคนอื่น จะทำให้ครอบครัวตกใจหรือเปล่านี่ฮะโอ้ดูเพลงสิฮะตืดๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วงานแต่งงานนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีและทั้งสองคนก็รักกันดีด้วยครับ